ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพามาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง สาเหตุที่เสริมคางมาแล้วเบี้ยวค่ะ หลักๆแล้วนะคะ ปัจจัยเนี่ยมีอยู่ 2 ปัจจัยค่ะนั่นก็คือปัจจัยทางแพทย์แล้วก็ปัจจัยของคนไข้ค่ะ เรามาพูดถึงปัจจัยทางแพทย์กันก่อนนะคะ ก่อนทำศัลยกรรมนะคะ แพทย์นะคะเลาะช่องว่างที่ใส่ซิลิโคนนะคะ ไม่เท่ากัน พอใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เกิดอาการเบี้ยวค่ะ หรือว่าเหลาซิลิโคนไม่เท่ากันส่วนมากนะคะ หลาย ๆ ที่ในตอนนี้ก็มักจะใช้ซิลิโคนสำเร็จรูปมาเสริมมากกว่าค่ะ ส่วนปัจจัยที่ 2 ปัจจัยของคนไข้นะคะ คนไข้หลังจากเสริมคางไปแล้วมันยังไม่เข้าที่ใช่ไหมคะ ในระยะเวลาที่แบบมันยังไม่เหมาะสม บางคนอาจจะโดนกระแทก หรืออาจจะชอบนั่งเท้าคางแบบนี้นะคะ ก็เกิดอาการเบี้ยวได้ค่ะ แต่ถ้าหลังทำไปแล้วใช่ไหมคะทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ ปัญหาพวกนี้ก็จะไม่พบเจอเลยค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลเอเชียค่ะ